การดำเนินงานงบประมาณสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐาน แนวทางในการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเป็นมานะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติสาระสำคัญในหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐด้านการศึกษา โดยมาตรา ห้าสิบสี่ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ อย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย และบัญญัติเกี่ยวกับการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการดำเนินการให้เด็กเล็ก ได้รับการดูแลและพัฒนา หรือให้ประชาชนได้รับการศึกษา รัฐต้องดำเนินการให้ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาตามความถนัดของตนนะครับ และพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ได้บัญญัติเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา โดยมาตรา สิบ วรรคหนึ่ง ได้บัญญัติไว้ว่าการจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคล มีสิทธิและโอกาสเสมอกัน ในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ประกอบกับมาตรา สิบสี่ บัญญัติว่า บุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรชุมชน องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันสังคมอื่น ซึ่งสนับสนุนหรือจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ตามควรแก่กรณีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง การสนับสนุนจากรัฐให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดูบุคคล ซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบ สอง เงินอุดหนุนจากรัฐสำหรับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามที่กฎหมายกำหนด และ สาม การลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีสำหรับค่าใช้จ่ายในการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ยี่สิบแปดทับสองห้าห้าเก้า เรื่องให้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ยืนยันแนวทางการจัดให้บุคคลได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน งบเงินอุดหนุนจำนวน ห้า รายการดังนี้นะครับ หนึ่ง ค่าจัดการเรียนการสอน สอง ค่าหนังสือเรียน สาม ค่าอุปกรณ์การเรียน สี่ ค่าเครื่องแบบนักเรียน และ ห้า ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ ส่วนในภาพนะครับ คือการอธิบายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการภาคี สี่ ฝ่ายดังนี้นะครับ กรณีสถานศึกษาที่มีนักเรียนไม่เกิน สามร้อย คน ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้แทนครูไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน สอง ผู้แทนผู้ปกครองไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน สาม ผู้แทนชุมชนไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน สี่ ผู้แทนนักเรียนไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน รวมไม่น้อยกว่า สี่ คน ส่วนกรณีสถานศึกษาที่มีนักเรียนตั้งแต่ สามร้อยหนึ่ง คนขึ้นไปนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้แทนครูไม่น้อยกว่า สอง คน สอง ผู้แทนผู้ปกครองไม่น้อยกว่า สอง คน สาม ผู้แทนชุมชนไม่น้อยกว่า สอง คน สี่ ผู้แทนนักเรียนไม่น้อยกว่า สอง คน รวมแล้วไม่น้อยกว่า แปด คนนะครับ ซึ่งสถานศึกษาจะทำประกาศรายชื่อคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย เป็นรายปี แจ้งให้กับผู้ปกครองทราบทั่วกัน พร้อมระบุอำนาจหน้าที่ด้วยนะครับ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีสี่ฝ่ายมีบทบาทและหน้าที่ดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้ความเห็นชอบในการคัดเลือกหนังสือเรียน สอง ให้ความเห็นชอบในการกำหนดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและสถานศึกษา สาม ให้ความเห็นชอบในการใช้เงินที่เหลือจากการดำเนินการจัดซื้อหนังสือเรียนของสถานศึกษาด้วยนะครับ กรณีงบประมาณที่เหลือจากการจัดซื้อหนังสือเรียน ในสาระการเรียนรู้พื้นฐาน รายวิชาพื้นฐาน ให้แก่นักเรียนทุกคนแล้วเนี่ยสามารถนำไปจัดซื้อหนังสือเรียน ในสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม รายวิชาเพิ่มเติมที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา หรือจัดทำสำเนาเอกสารประกอบการเรียนการสอนได้แก่ ใบงาน ใบความรู้เป็นต้นนะครับ และเงินที่เหลือจากกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยผ่านความเห็นชอบร่วมกันของคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ สังเกตการในการจัดซื้อและตรวจรับหนังสือเรียนให้เป็นไปด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน และข้อ ห้า นะครับ ร่วมให้ความคิดเห็นในการประเมินผลการดำเนินงานการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และนำไปใช้เพื่อพัฒนาการดำเนินงานต่อไปนะครับ